ช่วยด้วย ทุกคน ข้าคูอยากได้ความช่วยเหลือ ขอให้น้องๆทุกคนยกมือขึ้นฮะนั่นมันเสียงของคิงนี่นะคิงนั่นมันเสียงของคิงเสียงของคิงทุกคนเสียงของคิงชูมือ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 คิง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 สู้เขาคิงคิงคิงสู้เขาคิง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 เอาพลังของฉันไปคิงเอาพลังของฉันไปคิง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 ออกไปเอ้ยไม่ใช่คิงคิง
เอาละครับผมกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man กันอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับเราทำคลิปน้องปูอาวุธเฉพาะนะฮะหรือว่าไอเทมเฉพาะนะครับหกดาวนะครับวันนี้นะครับมาอยู่ในดีของพี่กันบ้างนะครับวันนี้ก็ถึงฤกษ์งามงามดีแล้วนะครับที่เราจะอัพเจ้าคาแมนหรือว่าเจ้าคากุลนะฮะนะให้เข้าสู่อัพเวลตันนั่นเองหรือว่าอัพเป็นห้าดาวม่วงนะครับซึ่งบอกเลยว่าเจ้าคากุลนะครับหลังจากที่เราเคยทดลองใช้กันมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ตัวละครที่อึดถึกทนแข็งแกร่งตายยากทนทานหน้าด้านนะครับเป็นไปทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับเจ้าคากุลครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะลองอัพกันเลยครับผมซึ่งเมื่ออัพแล้วนะครับ passive ของเจ้าคากุลก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเจ้าคากุลนะครับ มี passive นั่นก็คือหลังจากที่ตัวเองโดนโจมตีนะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับสถานะที่แบบว่าลด damage ฝั่งตรงข้ามนะครับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับเมื่อเราอัพเป็นห้าดาวม่วงมันจะได้ passive ที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมอัพเลยครับผมนี่ได้เป็นการเสียบที่ถึงเวลาครับปิ้งนี่เลยครับผมกลายเป็นเพิ่มพลังเสริม skill passive เยี่ยมข้างใครลดครับผมโอ้โหชื่อโคตรยาวนะครับและตอนนี้ passive ของเจ้าคากุลนะครับก็ได้กลายเป็นลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้โหเสียเปอร์เซ็นต์ไปอย่างเยอะนะครับเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คงมีผลพอสมควรนะครับแต่พลังแทบไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับตอนนี้พลังของเจ้าคากุลหรือว่าเจ้าคาแมนนะครับก็อยู่ที่หนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านเจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะตอนนี้ชุดที่ใส่อยู่ครับเลือกเป็นมาเฟียสถานหัวใจนะครับส่วนการ์ดตอนนี้นะครับเป็นตราเฉพาะห้าดาวนะครับยังอัพที่เป็นหกดาวนะครับพี่จะไม่ค่อยเน้น item เฉพาะนะว่าเราเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage เหมือนน้องปูของไอเพจเนาะคือน้องปูไอเพจมันเป็นตัว damage นะครับเพราะงั้นอัพ item เฉพาะเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีแน่นอนครับแต่ตัวนี้เราไม่ได้เน้นตีครับเราเน้นอึดนะครับเพราะงั้นอัพตาเฉพาะก็โอเคนะครับส่วนตาเฉพาะก็ใกล้หกดาวแล้วเลยครับเดี๋ยวหกดาวเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับโอเคครับผมนะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองเอาเจ้าคาร์แมนมาจัดทีมกันสักนิดนึงนะครับเจ้าคาร์แมนตอนนี้นะครับอยู่บริเวณด้านหน้านะครับที่เอามาทำ combo กับฟูกุกินะครับ พอฟูกุกิกลางโล่ห้าดาวม่วงครับจาก passive เนี่ยถ้าคาร์แมนได้โล่ของฟูกุกิด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งโคตรมหาโคตรจะอึดเลยนะครับนะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองเอาไป แทงบอสกันหน่อยก็แล้วกันนะครับบอกก่อนนะครับเจ้าคาร์แมนตอนนี้อัพเป็นห้าดาวม่วงแล้วนะครับลด damage ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหลังถูกโจมตีเพราะงั้นเราให้ยืนหน้าเลยครับเปิดมาให้ลิลลี่กระบองสามท่อนไปครับผม สวยสดงดงามมากครับจังหวะนี้ให้กู้ไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการไม่ใช้ ulti ของฟูกุกิก็แล้วกันนะครับเพราะว่าฟูกุกิเนี่ย ulti ไปก็เท่านั้นแหละครับจังหวะนี้เพราะว่าเราจะให้เจ้าคาร์แมนลองใช้ ulti ด้วยนะครับเพราะ ulti ของเจ้าคาร์แมนเนี่ยก็จะลด damage ที่ได้รับหรือว่าสร้างสถานะทนทานขึ้นมาด้วยนะครับแต่จะให้ฟูกุกิธรรมดาไปนะครับจังหวะนี้ดูนะครับเมื่อคาร์แมน ulti นะมันจะได้รับโล่ขึ้นมาเหมือนกันครับผมไม่จำเป็นต้องยื้อโล่ฟูกิก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากให้ฟูกิกลางโล่ให้ก็เอาโล่ฟูกิก็ได้ครับนี่ครับผมรถพุ่งชนนะฮะโดนไปเก้าแสนครับแล้วโดนเตะมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ตึ้มไงฮะไงฮะดูโล่คาร์แมนด้วยฮะไม่แตกไม่สะท้านไม่ร้าวไม่อะไรเลยนะครับบอกแล้วครับผมบางคนรถคันนี้มันหนา เออบางคนรถคันนี้มันสูงนะฮะบอกก่อน ใครที่จะมาดูถูกนะครับยากหน่อยบอกเลยนะฮะคาร์แมนตัวนี้เป็นตัวแทนที่ดีจริงๆนะครับถึงแม้จะมีตัวแทนอื่นๆมากมายนะครับแต่พี่ก็รักคาร์แมนนะครับอืมยังไงให้ฟีนิกซ์แมนเก็บแถวหลังครับส่วนคาร์แมนยืนยื้อแถวหน้าครับนี่แหละครับสุดยอด combo ของนอก meta ยุคใหม่ครับผมต้นพุ่งชนครับเจ็ดแสนห้าลบมาแล้วฝั่งตรงข้ามพยายามโจมตีครับให้โลคาร์แมนแตกครับแต่ก็ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวกระซูครับผม ulti มาก็ไม่แตกครับเอาสิครับโกลิบัสพวกมาก็ไม่แตกครับผมแล้ววัวรถต่อยก็ไม่แตกครับน้องๆเอาสิ เออสมกับเป็นร่างอัตนิยมจริงๆครับสำหรับ คากุลของเรานะครับร่างนี้บอกเลยว่าเป็นร่างที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับของเจ้าคากุลนะโดนไปครับข้างหลังครับผมโดนเผารัวๆนะฮะส่วนแถวหน้าเราก็ยืนอยู่รัวๆครับผมโดยคาร์แมนกับเมาเทนแอปนะฮะ วันนี้ครับผมมาแทบต่อยไปเบาๆนะมาแทบก็ ulti ลด damage เหมือนกันครับแต่ว่าคาร์แมนก็ ulti ลด damage เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเดินมาดูครับผมว่ารอบนี้โบลอจะเตะเท่าไหร่ครับซึ่งรอบนี้โบลอจะเตะแรงขึ้นมหาศาลมากๆนะครับจากการ buff damage ของเราสมุนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับว่าเจ้าโบลอจะเตะประมาณเท่าไหร่ครับโดนไปแล้วจังหวะนี้ครับคาร์แมนโดนเตะมาปังหกล้านเก้าครับคนอื่นเกือบตายแต่คาร์แมนบอกไม่เข้าอะครับ เออสุดยอดนี่เลยครับคือสุดยอดตัวแทงครับโดนเตะเจ็ดล้านครับไม่สะท้านไม่สะท้านบารมีนะฮะจากนี้ครับ ulti ไปหนึ่งทีครับข้างหลังจะตายหมดแล้วนะแต่เจ้าคาแมนยังอยู่ครับผม อย่างนี้ผม skill หนึ่งไปครับได้โล่อีกสองตัวครับแต่เจ้าคาแมนเลือดเยอะครับเลยไม่ได้โล่ครับสร้างเองก็ได้ครับคาแมนบอกครับแล้วได้โล่มาแล้วครับสำหรับเจ้าคาแมนเอาละครับโล่ของเจ้าคาแมนครับก็โดน damage อย่างมหาศาลครับผมแต่ก็ไม่เข้าอะไรเลยครับผมติดป้องกันติดป้องกันติดรับ damage ติดดูดซับรัวๆนะครับโบลอสต่อยมาโล่แตกครับแต่ไม่ตายครับสำหรับเจ้าคาแมนนะเออจริงๆคาแมนที่อยากหาชุดอันนั้นให้ใส่นะครับชุดพวกเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ้าคาแมนมันค่อนข้างอึดเลยเดียวนะครับถ้ามันมีการฮิวขึ้นมาด้วยที่บอกเลยว่าคาแมนนี่โคตรสุดนะครับเดี๋ยวค่อยหาครับตอนนี้มันหายากจริงครับสำหรับพี่นะ ในอนาคตอาจจะหาง่ายกว่านี้ครับแล้วจังหวะนี้แถวหลังก็เกือบตายหมดแล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมนะจังหวะนี้นะครับจริงๆถ้าอยากให้แถวหลังตายไวๆเราก็เปลี่ยนลิลลี่นะครับไม่ต้อง ulti นะครับแล้วให้ฟูกิ ulti แทนครับแล้วจังหวะนี้คาแมน ulti ไปครับได้โล่ห้าอันแล้วผมโอ้โหยอดทีมสร้างโล่สร้างโล่เอาโล่จริงนะฮะ <laughs> โอเคครับผมจังหวะนี้ก็ฝั่งตรงข้ามพยายามทำร้ายคาแมนของเรานะครับแต่คาแมนของเรายังถึงทนอยู่นะครับมาดูว่ารอบนี้โบเราจะเตะตายหรือเปล่าครับแล้วโบเราเตะไปจังหวะนี้ครับหนึ่งสองสามฟ้าชา เรียบร้อยครับเจ้าคาแมนของเรานะฮะโดนโบรอสเตะครับตายคาตีนเลยฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามาสนุกสนุกครับก็อึดพอสมควรนะครับรับ damage ได้จัดจ้านอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเอาคาแมนนะครับไป พี วี พี กันหน่อยดีกว่า เอาละครับผมเรามาลุยกันเลยครับผมนะฝั่งตรงข้ามครับผมเป็นทีมเมตาหน้ากากหวานนะฝั่งเราเป็นทีมเมตาเกโลเกโลครับผมเปิดมาตรงข้ามหน้ากากหวานต่อยมาครับแทบไม่ตายครับแล้วฝั่งเราเปิดต่อครับโดยลิลลี่ครับผมสามล้านสี่ครับผมเลือดเกือบหมดหลอดแล้วฝั่งตรงข้ามแล้วมาแล้วครับเชือดราชสีห์ครับผมคาแมนบอกต้านทานต้านทานต้านทานเอาสิโคตรโหดนะครับคาแมนแล้วจังหวะนี้เกโลเกโล ulti ไปครับผมโอ้โหหายเกลี้ยงนะฮะคาแมนเราไม่ได้ ulti เลยแต่ไม่เป็นไรครับผมเรานี่ครับผมหงลูกไฟโอ้โหฝั่งตรงข้ามตายเกลี้ยงโอ้โหเกินไปว่ะทุกคนเกินไปว่ะเกินไปแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือด้วงครับผมด้วงปะทะกับคาแมนครับแล้วด้วงต่อยคาแมนคาแมนต่อยด้วงครับไม่เข้าครับผมไม่มีใครต่างใครตีกันไม่เข้าเลยนะฮะนะพูดอะไรของพี่เนี่ยแล้วนี่ครับลิลลี่ปิดฉากไปครับเรียบร้อยโอ้โห อ้าวโอเคครับผมคราวนี้เรามาลองเจอกับยุงแดงบ้างเลยครับว่ายุงแดงจัดการคาแมนได้หรือเปล่าเดี๋ยวเปิดมาลิลลี่กระบองสามท่อนไหมครับโจ๊กหมูหายไปครึ่งหลอดแต่ฮิวกลับมาด้วยคอเกโลเกโลครับฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาด้วยโกเคสึครับแล้วก็ฮิวกลับมาเช่นเดียวกันลิลลี่โดนยุงปาดไปครับผมตายคาที่ครับจังหวะนี้อะตอมิกคิดซ้ำครับผมซ้ำมาแต่ไม่เข้าครับแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ครับผมเกโลเกโลของเรา ulti ไปแทบไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้โหวันนี้เครียดมากนะครับแล้วมาแล้วครับฟีนิกแมนส่งพลังครับโดนแถวหลังไปหนึ่งทีครับผมแต่แถวหลังเขาไม่ตายเลยครับแล้วปูผีตีธรรมดาไหมครับเพราะว่าพลังพลังงานของเราหมดแล้ว นะครับลิลลี่ของพี่ตายไปแล้วอ่ะงั้นตัวต่อไปของเรานะที่เราจะอัพไปก็คงน่าจะเป็นลิลลี่นะครับที่จะอัพเป็นห้าดาวม่วงนะครับตอนนี้ก็คงต้องประมาณนี้ไปก่อนนะเออตอนนี้ก็ได้คาแมนห้าดาวม่วงมาเสริมทัพแล้วนะครับมาเลยครับจังหวะนี้คาแมนโดนไหมครับแต่ก็ดูดซับดูดซับดูดซับนะฮะโคตรเถื่อนนะฮะคาแมนเนี้ยมีโล่เลยครับตอนนี้ดูครับผมฮิวขึ้นมาจังหวะนี้ฟูบุกิโดนปาดหน้าเค้กไปครับผมแต่ไม่ตายครับแล้วอะตอมิกก็ผมจิ้มมาที่เกโลครับผมแต่ว่าพุงมันเด้งได้นะเลยไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ตีไปแต่พุงเด้งได้เหมือนเดิมแล้วนี่ไงเกโลเกโลบอกขอก่อนครับขอก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใครับเอาละครับจังหวะนี้ฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับแล้วบอกว่าเอานี่ไปซับเพลิงแห่งความโกรธแค้นโดนไปเกือบครึ่งหลอดครับสามล้านแล้วบูกิพายุไลโยครับผมจะเป็นหนึ่งล้านสี่แสนนะครับแต่เขาก็เด้งเลือดกลับมาสักเอาเอาซะเราท้อเลยนะ แต่ตอนนี้เราเหลือประมาณเท่าไหร่นะเราเหลือห้าตัวนะครับเขาเหลือสี่ตัวนะครับก็ยังเป็นศึกที่ค่อนข้างสูสีพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวเขาก็มีติด meta อยู่ตัวหนึ่งนะฮะส่วนตัวเราไม่มี meta เลยนะครับนะ เอาละครับจังหวะนี้ครับผมยุงแดงเตรียมปาดหน้าเค้กหรือเปล่าโอ้เกนสึใส่ก่อนเลยครับผมหมัดเดียวจอดไหมครับผมหมัดเดียวไม่จอดครับแล้วยุงซ้ำไปจังหวะนี้ครับผมเปียโรบอกยุงดิ้นได้ก็ไม่รอดครับแล้วโดนปาดหน้าเค้กไปจังหวะนี้ครับฟูกิเกือบตายครับแล้วมาแล้วครับผมผงลูกไฟความเครียดแค้นครับใส่ไปที่แถวหลังครับยุงก็เกือบตายครับแล้วพายุนายโยครับผมจังหวะนี้ยุงตายครับผมโอ้โหตัว meta ก็ตายเรียบร้อยแล้วฮะ โดนยุงแล้วนี่ครับผมมอนแอปเราได้ ulti นะครับเพิ่มต้านทานให้กับตัวเองครับมอนแอปอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวอึดทนอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าพี่จะปั้นเลดี้ห้าดาวม่วงก่อนครับส่วนมอนแอปค่อยตามไปทีหลังแล้วกันนะครับจังหวะนี้ผมโกเกสึของตรงข้ามก็ยังอยู่นะครับนี่แหละครับความน่ากลัวผมบอกว่าหมัดเขาแรงมากครับผมแต่ก็ไม่เข้าครับส่วนฟินิกแมนของเราก็จะยื้อกลับมาอีกหนึ่งชีวิตนะฮะไม่รู้จะยื้อได้อีกนานไหมครับแล้วก็โดนอีกหนึ่งทีครับโจ๊กหมูโจ๊กหมูติดไฟครับแล้วจังหวะนี้ฟูกุกิซ้ำไปหนึ่งครั้งครับโกเกสึไม่รอดครับผมเหลือแต่ด้วงแล้วครับตอนนี้ด้วงเจอกับคาแมนแล้วก็ที่เหลือกองทัพของเราครับจังหวะนี้คาแมนแต่ต่อยด้วงไหมครับแต่ด้วงไม่เข้าเลยครับแล้วมาแล้วครับผมจังหวะนี้ต้องแผดเผาด้วงครับแมลงสาบตัวแน่โดนไฟเผาเป็นยังไงเรียบร้อยครับผมคาแมนนะฮะก็ได้ฟินิกแมนช่วยแบกไปนะครับ โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคาแมนถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาดู skill ของเจ้าคาแมนกันสักเล็กน้อยนะครับ skill ulti ของเจ้าคาแมนนะครับเรียกว่ารถพุ่งชนนะครับที่อัพเป็นอุปกรณ์สามดาวแล้วนะครับเลยเรียกว่าเลิศรถพุ่งชนนะครับจะเป็นการสร้าง damage นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวเองได้ติดทนทานนะครับซึ่งมันจะเป็นโล่ที่น้องๆเห็นนั่นแหละซึ่งจะดูดซับ damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโล่นี้ดูดซับได้ สามสิบ นะครับแล้วก็ passive นี้นะครับเมื่อเราถูกโจมตีนะครับเราจะดูดซับ damage ได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าทำให้ damage ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้คาแมนตัวนี้ยิ่งอึดเข้าไปอีกนั่นเองนะครับและนี่ก็คือตัวละครตัวแท้งสาย R อย่างคาแมนครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กับ Uncle ดินหรือว่าลุงดินด้วยนะครับชื่นชอบกันใจกันก็กดไลค์เยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมอยากให้ทำอะไรกันต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับตอนนี้คาแมนห้าดาวม่วงแล้วนะต่อไปคนต่อมาก็น่าจะเป็นลินดี้นะครับที่จะตามห้าดาวม่วงไปเพราะว่าลินดี้ตัวนี้นะครับเมื่อห้าดาวม่วงแล้วนะครับมันจะสามารถนะครับได้ passive ที่ทำ combo กับฟูกินั่นเองนะครับก็คือถ้ามีฟูกิในสนามครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากครับผมกดไลค์เยอะๆนะครับใครยังไม่ดูคลิปปูฝากดูคลิปปูด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ